เอาละ มื้อนี้พามาเฮ็ดขั้นตอนการเฮ็ดห้องน้ำนะคะ อันนี้ทุบครัวเก่าเพื่อที่สิเฮ็ดห้องน้ำนะคะ พ่อใหญ่ก็ได้ทุบแผงอิฐออก แผงอิฐอันนี้เฮ็ดมา 5 ปีแล้ว อันที่จริงทุบเฮ็ดหยัง บ่ทุบก็ได้ แต่ว่ามันบ่ได้ฉากบ่ได้แนวกันกับโตเฮือนใหญ่นะคะ ต้องการสิให้มันหาฉากให้มันได้กัน ก็เลยต้องทุบ เพื่อที่สิดึงเสาออกไปอีก ตั้งเสาออกไปอีก ทีแรกเสามันตีบเข้ามาข้างใน มันบ่ได้ฉากกันนะคะ อ้าว ได้สว่านใหม่มาซะแล้วบาดนี้ ก็สิมาลองสว่านแยก สว่านแยกเพิ่นซื้อมา 2,000 กว่าบาท อ้าว ก็ใช้ได้อยู่เด้ล่ะ ของมันต้องมีนะคะ ของมันต้องมี เมื่อเราเป็นช่าง จะจับจะบายอะไรไม่ต้องไปยืมใครนะคะ เราซื้อไว้เราก็ได้ใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันในบ้านเราในครัวเรือนเรา มันต้องมีหม่องได้ใช้นะคะ พ่อใหญ่ว่าแล้ว พ่อใหญ่ก็เปิดกล่อง เปิดซิงเทื่อแรกเลยเด้นี่ เปิดเทื่อแรก เปิดใช้ เปิดเบิ่งเทื่อแรกเลย บ่ได้เบิ่งตอนน้องเขาลองให้ เพราะว่าคาแต่ไปย่างช้อปปิ้งอยู่ น้องเขาก็ว่าลองแล้วเด้อครับ ใช้ได้อยู่ ได้ ใช้ได้ก็เอาขึ้นรถซั่นดอก มาฮอดบ้านก็ฤกษ์งามยามดี ผัวก็ได้เปิดเบิ่ง <laughs> พ่อใหญ่ลาวก็เป็นช่างเนาะ อันใด อันใด อันใดอยู่แก่ใด เฮ็ดจั่งใด เปิดจั่งใด ใส่จั่งใด มันก็บ่ลื่นกันหลายเนาะ แต่ละยี่ห้อก็ได้ มันก็ลูกเล่นหรือว่าฟังก์ชันการใช้งาน มันก็คล้ายๆ กันนั่นละ
บางรุ่นมันก็จะ
ดึงหัวออก
มันก็จะดังกับลัด
เอามือจับคอมัน ชักคอมันลง แล้วก็ดึงอันดอกมันออก มันก็บ่ลื่นกันเนาะ ฟังก์ชันแต่ละยี่ห้อ การสิเอาดอกออก สิเอาดอกเข้า มันก็บ่ลื่นกัน มันก็คือกันอยู่ เห็นว่าแต่ละยี่ห้อ ยี่ห้อบ่คือกันก็จริงอยู่ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานมันก็คือกัน เว้าแล้วพ่อใหญ่ก็ เอ้ย เฮือของใหม่ อันใดสปีด อันใดสโลว์ ทดลองด้วยตัวเอง เอ้า เอ้า เอ้ย มันขนาดเลย เฮ็ดได้เบิดมื้อ เพิ่นว่า ได้พ้อของใหม่ เอ้ย เพื่อน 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 ก็ไคกว่าอันสกัดอยู่เด้ล่ะ ก็บอกแล้วว่าของมันต้องมี อันนี้ห้องครัวเก่านี่มันบ่มีคานเด้ค่ะ แม่น้องบิ๊กบ่ได้เฮ็ดคานเด้ เพราะว่าแม่น้องบิ๊กอันฟ้าวเอาอิฐตั้ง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  แล้วก็แทนคานเอาโลดแหม เอาอิฐตั้ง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 แทนคานเอาโลด ฝังอิฐลงไปแหม มันก็เลยได้เอาอันแยกงัดออก งัดออก เพื่อที่สิเทคานซั่นเด้ พ่อใหญ่ว่าสิเทคาน เพราะว่าหม่องนี้จะเป็นห้องน้ำ มันจะรับน้ำหนัก มันจะชื้นน้ำ มันสิได้บ่แตก สิได้บ่แหงออกจากแผง มันสิได้บ่แยกออกจากเสาเฮือนซั่นเด้ เสาเฮือนที่พ่อใหญ่ลาวนั่งอยู่ข้างๆ นั่นน่ะ เอา เคลียร์พื้นที่ออกแล้วแล้ว บัดนี้ก็มาวัดระดับ หาระดับกันต่อบัดทีนี้ สายยางท้ายระดับน้อยๆ ของมันต้องมีนะคะเพื่อนๆ เราเป็นช่างของมันต้องมีแล้ว ผู้ใดสนใจก็มาจ้างได้เด้อ เฮ็ดเฮือน <laughs> ทั่วราชอาณาจักรเพื่อนเลย ยายกับพ่อใหญ่ก็หาระดับไป ก็วัดเอาน้ำใส่สายยางให้มันเกือบเต็มพุ้นละ แล้วก็วัดจากพื้นขึ้นมาจักเซน แล้วก็เอาสายยางทายระดับมา ขีดไว้ ขีดไว้ แล้วก็ผู้หนึ่งจับหม่องต้นตอมัน แล้วก็ผู้หนึ่งย่างไป <coughs> จักสิอธิบายจั่งใดเนาะ คนเป็นช่างเขาก็สิเบิ่งออกนั่นนะ เว้าไปก็งงอยู่ดอก เพราะว่าแม่น้องบิ๊กก็เป็นกรรมกรเนาะ ก็บ่ค่อยเข้าใจปานใด เขาให้จับก็จับนั่นนะ <laughs> เพิ่นก็หามุมทุกมุมพุ้นละ ก็ให้แม่น้องบิ๊กยืนอยู่หม่องนี้ละ ได้ไป ได้ไป น้ำนิ่งไป เพิ่นว่า มุมซ้าย มุมขวา เสาซ้าย เสาขวา เอาจับให้เบิด เพิ่นเอาดินสอไปขีดพร้อมเด้ ลูกน้ำนิ่งแล้ว ขีดปัด ปัด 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 ยายก็บ่รู้เรื่องดอก ยายก็มีหน้าที่จับเท่านั้นล่ะ นี่ ขีดแบบนี้ล่ะนี่ ผู้หนึ่งเป็นผู้หา ผู้หนึ่งเป็นผู้จับไว้ซื่อๆ น่ะนะ เขาเอิ้นน่ะนะ หาระดับ ไทย อันอิหยังก็ สายยางทายระดับ เขาว่าหาระดับ เพื่อที่สิปฏิบัติขั้นตอนเริ่มต้นว่าต่อไปต้องหาระดับก่อน
ออกเมตร ออกเมตร วัดขึ้นมาเมตรหนึ่ง
อะไร ออฟเมตรคืออะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> อย่ามาใช้ภาษา อะไรวะ เจ้าใส่ภาษาโฟร์แมนนำข่อย ข่อยบ่รู้เรื่อง <laughs> อ้าว เว้าแล้วเรียบร้อย พ่อใหญ่ก็มาตัด ตัดหัวเสา บากหัวเสาที่เขาเอิ้น อันนี้อันเป็นเสาเหล็ก 4 คูณ 4 เสาเหล็กหน้า 4 4 คูณ 4 เขาก็เอิ้นหน้า 4 เนาะ กว้าง 4 ยาว 4 อันจั่งซี้แหม 4 คูณ 4 เว้าหม่องมันแล้วซะ เหล็กเส้นหนึ่งมันก็ยาว 6 เมตร แม่น้องบิ๊กต้องการสิตัด 2 เมตร 60 ฝังลงพื้น 30 เซน ก็สิเหลือ 2 เมตร 30 มันอยู่ที่เฮานะคะ ว่าสิเอาเท่าใดเท่าใด พ่อใหญ่ก็ตัด จัดการบาก บากคอบ่าติพ่อใหญ่ บากคอบ่า เออ เพื่อที่ใส่รัดคอติพ่อใหญ่ เออ เฮ้ย ฮู้จักอยู่ตัวนี่ เฮ้ย ยายก็บ่ได้โง่เด้อ <laughs> ล่ะบากขึ้น บากสองต้น เพราะว่าสิตั้งสองต้นนะคะ บากริมทางนี้ แล้วก็ไปบากริมทางพุ้น แล้วก็ตัด บัดทีนี้ตัดให้มันได้ 2 เมตร 60 หม่องกลางมันก็จะเหลืออยู่จักเซนน่ะ เหลือบ่ฮอดเมตรหนึ่งนั่นล่ะ ก็เหลือก็เอาไว้ใช้ เออ หาเทื่อมื้อหน้าเฮาต้องได้ใช้ คันบ่ได้ใช้ก็เอาไว้ขายไว้จั่งซั้นล่ะ หลังจากบากคอบ่าแล้วแล้ว ก็มาเจาะรูลงตั๊วบัดทีนี้ สว่านแยกเพิ่นก็ได้ใช้งานเด้ ใช้ดีซะแหม จวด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 ลง ไคแน่แต่พื้นเก่าเพิ่นเทไว้บางๆ มันก็เลยเจาะลงง่ายแหน่จักหน่อย มันก็เป็นขี้ดิน ขี้ดินแน่นน่ะนะ ขี้ดินที่เทใหม่น่ะนะ ก็แน่นตามภาษาดินใหม่นั่นล่ะ งัดลงไป 30 เซนติพ่อใหญ่หลุม 30 เซน พ่อใหญ่ขุดไว้ 30 เซน ว่าอยากเทโอบอันเสาแหม ให้มันได้ 30 เซนว่าซั่น เพิ่นก็เลยเจาะ เจาะ แต่ว่าเฮาต้อง บริเวณรอบอันเสานั่น เฮาเจาะกว้างๆ เด้พี่น้อง เจาะกว้างๆ วัดจากอันขอบดินไปฮอดอันเหลี่ยมเสานั่น ให้มันได้เป็นคืบ เป็นคืบ เป็นคืบ ให้มันอ้อมเสาให้มันได้ฝั่งละเป็นคืบแหม ซ้ายขวาหน้าหลังให้มันได้ฝั่งละเป็นคืบ นั่นล่ะ เพื่อสิได้บ่ทรุดนั่นแหมพี่น้อง นั่นล่ะ พ่อใหญ่ก็ขุดไปขุดไป แต่ว่าก่อนเอาเสาลงนี่ บ่แม่นว่าสิได้เอาเสาลงท่านี้โลดเด้ เพิ่นมีขั้นตอนของเพิ่นอยู่เด้ เพิ่นแต้มเหล็กอยู่เด้ เพิ่นก็วัด วัดลงมาสิเอาลงไปเท่าใด เท่าใด แนวเพิ่นก็เป็นช่างเนาะ วัดจับฉากจับหยัง ให้กรรมกรมาเฮ็ดก็บ่รู้เรื่องดอก เพิ่นก็วัดของเพิ่นไป แต่ก่อนเอาลงหลุมมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งอยู่ ล็อกตีน ขั้นตอนนี้ล็อกตีน เพื่อบ่ให้เหล็กอันนั้นสุบลงในดินหั้นแหม ถ้ามาเบิ่งว่าเพิ่นสิล็อกแบบใด เพิ่นมีวิธีของเพิ่นเด้พ่อใหญ่ หลายคนสงสัยแม่นบ่ว่าสิเอาลงไปจั่งซี้ มันก็สิบ่หลุบลงขี้ดินซั้นบ่ เพราะว่าเหล็กมันบ่ได้ปิดรู บ่แม่นเด้อพ่อใหญ่ ลาวมีแนวล็อกตีนของลาวอยู่ ลาวมีแนวล็อกตีนของลาวอยู่ เออ นั่นเด้ ลาวเอาเหล็กหกหุนที่ลาวซื้อมาอั่นเฮ็ดคานนั่นน่ะ มาล็อกตีนซ้ายขวา ซ้ายขวาหน้าหลัง ล็อกไขว้กันไปไขว้กันมาน่ะ เพราะเวลาเอาลง อันมันจั่งสิได้บ่หลุบลงนั่นแหม มันจั่งสิได้บ่หลุบลงขี้ดิน แล้วเฮาก็เทปูนโอบน่ะแม่นเพื่อน เทปูนโอบขึ้นมา 30 เซนแหม อ้าว หลังจากตั้งเสาต้นนั้น เทตีนเสาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็มานำคานบาดทีนี้ คานยายก็ได้ผูกไว้แล้วเรียบร้อย เพื่อนแล้ว ห้องน้ำก็มีคานเด้ เต็มสูตรเลย ก้นลงไปจักเซนวะพ่อใหญ่ คานเฮา เหล็กคานนี่มัน 20 เซน สูง 20 เซน เฮาก็ก้นลงไปเพื่อ 20 กว่าเซน เทคานแล้วแล้ว พื้นปูน ปูนหลังปูนมันสิเสมอกันกับ มันสิเลยเหล็กคานเฮานิดนึง เพื่อความสวยงามนะคะ หลังจากเทแล้วแล้ว เฮาก็เอาไม้ตอๆๆๆๆ เคาะๆๆๆ แคะๆ นะคะ เพื่อที่ให้ปูนมันนั่นบ่เป็นฟองอากาศนะคะ ปูนเบิดก่อนพอดี แม่บังบิ๊กก็ผสมใหม่นะคะ ผสมใหม่บ่ใช่ปัญหานะคะ ถ้าเฮาบ่ขี้คร้านสักอย่าง เฮ็ดหยังก็แล้วสำเร็จลุล่วงนะคะ สองมือช่วยกันนะคะ ทำไงได้ล่ะ เราไม่ได้เกิดมารวย จะได้จ้างคนเขาทำนะคะ ซุมื้อนี้ค่าแรงค่าจ้างนั่นแพงกว่าค่าของเด้อพี่น้องเอ้ย ทำใจเด้อ บ่รู้ว่าเป็นนำอิหยังก็บ่รู้คือกันนะคะ แม่น้องบิ๊กก็เฮ็ดเอง พอเฮ็ดได้อยู่ เฮ็ดไปสองเฒ่านี่ล่ะ เฮ็ดก็ได้อยู่ได้ขี้ได้ตายใส่นั่นล่ะ บ่ได้หวังว่าอิหยังมากมายดอก แต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็ขอให้ได้นั่งขี้แซ่บๆ แน่นเถาะ <laughs> บ่แม่นอิหยังเด้ นั่งยองๆ ส้วมอันมีอยู่นั่น มันนั่งยองๆ นั่น มันตะคริวกินขา เอาแบบว่านั่งสบายให้หลับคาเลยว่าต่อไป นั่งชักโครกสบายๆ หลับคาได้แหม เกิดเป็นคนชาติหนึ่งก็ได้ นอนหลับสบาย นั่งขี้สบาย กินข้าวแซ่บก็พอแล้ว ผสมใหม่ คานอันนี้นี่ใช้บ่ถึงลูก ใช้บ่ถึงลูก น่าจะเคิ่งลูกอยู่ดอก เคิ่งลูกบ่เบิดเด้ ปูนยังอีกพู้นเด้ ปูนยังอีกประมาณสามคุนี่ล่ะ แม่น้องบิ๊กผสมเทแล้วแล้ว สมเคิ่งลูก เอาอิฐมาวางเรียงซะแล้วบัดนี้ พื้นอันเก่ามันบ่ส่ำกันเนาะ พื้นอันเก่ามันบ่ส่ำกัน ต้องเทให้มันขึ้นมาเสมอกัน แบบก็บ่มี บัดนี้ก็เอาอิฐนี่ล่ะมาวางกันปูนไหล มันก็ขาดอีกนิดเดียวหนึ่งดอก บ่ว่ากัน เฮ็ดห้องน้ำเจ้าของ เฮ็ดเฮือนเจ้าของดอก บ่ได้เอาผู้ใดมาตรวจ บ่ได้เฮ็ดประกวดดอก เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเอาโลด เฮ็ดไปเดี๋ยวก็ได้ขี้ดอก ไผบอกมันเกิดมาทุกข์มายาก เฮ็ดเอานี่ล่ะ ค่อยเฮ็ดไปมันก็บ่ตายย้อนดอก คันเฮาบ่ขี้คร้านเฮ็ดหยังก็แล้วเบิดนั่นล่ะ เว้าแล้วก็ถืกอีกนั่นล่ะ แม่นบ่ คันเฮาบ่ขี้คร้านเฮ็ดหยังก็แล้วเบิด คาแต่ขี้คร้านอยู่นั่นแหล้ว ไผสิมาเฮ็ดให้แม่นบ่ เฮาบ่ได้เกิดมารวยเนาะ อันใดคันบ่จับบ่บายก็บ่แล้วดอก คันคาแต่ขี้คร้านก็ได้ พ่อใหญ่ลาวก็สกัดของลาวล่ะ ยายก็ได้เทไป พ่อใหญ่ก็สกัด สกัดอันปูนตัวเก่าที่เฮารื้อออก เพื่อสิได้เทคานนี่ล่ะ ต่างคนต่างซอยกัน เฮ็ดไปคนละหน้าที่ มันจั่งแล้วไว เมื่อยแหน่ก็พัก บ่ได้ฟ้าวอิหยังดอก